สวัสดีครับ วันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe Follow กันต่อไปเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในสิ่งที่ผมจะรวบรวมมาให้เรื่องของ Geographic Risk ตอนนี้คืออยู่ที่ยูเครนกับรัสเซียแล้วครับ ที่ทรัมป์โมโหมากและให้กำหนดเวลาของปูตินแค่ สิบถึงสิบสอง วันจากนี้เป็นต้นไปที่จะเจรจาสงบสุขและหยุดยิงกันต่อไปในอนาคตส่วนของฮามาสอิสราเอลนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ต้องให้ความช่วยเหลือเข้าไปในส่วนกาซา เห็นต่างกับประนายกรัฐมนตรีเบนจามิฮูนะครับที่ว่าไม่มีความอดอยาก นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็เรื่องของประธานาธิบดีไต้หวันที่จะเดินทางผ่านไปเยี่ยมแถบแอฟริกานั้น และจะขอแวะพักจุดที่อเมริกานั้นก็ไม่ให้พัก เพราะกำลังเจรจากับจีนอยู่ เงื่อนไขของจีนก็จีนเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ทรัมป์ก็นับถือและเคารพและคงไม่ให้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ในอนาคตสำหรับไต้หวันนะครับ เรากลับมาดูเรื่องของ Macro Outlook ให้ดีนะครับ เรื่องของ Geographic Risk ปัญหาหลักๆก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละครับ แต่ราคาน้ำมันพุ่งทะยานขึ้นเพราะกำหนด สิบสอง วันเท่านั้นที่ปูตินจะต้องหยุดสงคราม เลยทำให้มีเก็งกำไรกลับขึ้นมา น้ำมันเป็นการเก็งกำไรล้วนๆอย่างเดียวไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ทรัมป์พยายามที่จะบีบขายในการเรื่องของสงครามการค้าเรื่อง tariff ต้องซื้อแก๊สกับน้ำมันจากอเมริกาเท่านั้นของพันธมิตรที่จะต้อง ตกลงทางการค้าเรื่อง Reciprocal Tariff นะครับฉะนั้น Macro Outlook นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องของเจรจาฉะนั้นทรัมป์ค่อนข้างจะกำหนดออกมาแล้วครับ อินเดียที่ยังไม่มีทันในหนึ่งสิงหานี้ก็คง extend ไปหน่อยนึง เหมือนกับจีนที่ขอ extend กันต่อไปกับอเมริกาอีก ซึ่งอยู่ที่ทรัมป์จะตัดสินใจว่าจะ extension สาม เดือนหรือจะนานแค่ไหน แต่โดยภาพรวมนะครับ อินเดียจะต้องเสีย ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขั้นต่ำโดยทั่วไปคือ สิบห้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Reciprocal Tariff ของประเทศต่างๆทั่วโลกทั้งนั้นแหละครับ หรือนั้นประเทศไทยและก็เขมรกัมพูชานะครับ ที่จะต้องโดน และแม้แต่ในมาเลเซียที่ยังไม่มีข้อตกลงนั้น จะอะไรจะเกิดขึ้น based on ที่อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์พันธมิตรอย่างดีนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราและเวียดนามเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราและประเทศอื่นๆทั่วโลกไทยมาเล ที่จะต้องเจอเท่าไหร่ สำคัญในคู่ค้านี้นะครับ แต่โดยภาพรวมก็คงไม่น่าจะต่ำมากไปกว่า สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สูงสุดหรือไม่กลับมาดูเรื่องของ Reciprocal Tariff ตรงนี้เท่านั้นเองที่จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกแน่นอน ถึงแม้ในระยะแรกยังไม่มีผลแล้วครับ เพราะซื้อสินค้าตุนกันไว้ก่อนไม่สามเดือน เก้า เดือน หก เดือนตั้งแต่ต่อไป จากนี้ใช้ได้ถึงสิ้นกันยาหรือต้นไตรมาสที่สี่ และก็จุดเริ่มต้นของ Reciprocal Tariff นะครับ สิบ ห้า ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ผู้สั่งซื้อเข้าไปทั้งอเมริกาและทั่วโลกที่จะเจอภาษีนั้น จะมีผลกระทบในอนาคตเท่านั้นเอง ฉะนั้นเฟดกำลังประชุม meeting อยู่ ไม่น่าจะมีลดในเดือนนี้แน่นอน น่าจะมีลดอย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนกันยายน นี่คือปัญหาและการเก็งกำไรทั้งในโบในตลาดหุ้นเกิดขึ้น ทุกกำลังรอเรื่องเฟดตัดสินใจเรื่องของ ดอกเบี้ยที่จะลงหรือไม่ ขณะเดียวกันดูจีนนะครับ สิ่งที่จีนกำลังจะอยู่นั้นกับสกอตต์เบสเซตที่เปิดเผยออกมา ก็คือในเรื่องของ rare earth กับการเติบโตเศรษฐกิจของจีนต้องเพิ่มมากขึ้น ก็คือจีนต้อง บริโภคภายในกระตุ้นเศรษฐกิจภายในแลกเปลี่ยนกันกับลดภาษีลงมา ความเป็นไปได้สูงที่จะอยู่ในแนวของ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Reciprocal Tariff ให้กับจีนเท่านั้นเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ เพราะอเมริกาไม่มีทางเลือกใด เพราะจะลดขาดดุลการค้า และ การพึ่งพางบประมาณก็ต้องเก็บจากภาษีนี่แหละครับ ไม่มีรายได้อย่างอื่นทั้งนั้น เพราะเรื่องของอนาคตในคำสั่งซื้ออาวุธสงครามที่กำหนดให้กับ อี ยู จะต้องซื้ออาวุธสงครามและน้ำมันและลงทุน หกแสนล้านเหรียญนั้น ญี่ปุ่น ห้าแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญ นั่นคือสิ่งที่สมัยโจไบเดนก็มีคุยกันแล้ว แต่มาสำเร็จที่ทรัมป์อย่างรวดเร็ว เพราะการกำหนด Reciprocal Tariff นี่เองครับบีบบังคับให้เจรจาเร็วที่สุด ภาพรวมทั้งหมดนะครับ แม้แต่ประเทศไทยเองก็อาจจะต้องซื้ออาวุธสงครามเรื่อง เอฟ สิบหก ไม่ใช่ เอฟ สามสิบห้า ที่อเมริกาคงยังไม่ขายให้ นี่คือภาพมอนิเตอร์นะ และการลงทุนในอุตสาหกรรมแก๊สที่阿拉สกาที่เกาจะไปลงทุนเป็นหนึ่ง ล้านล้านเหรียญนั้นก็เป็นไปได้สูงมาก นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของภาวะเศรษฐกิจ กลับมาดูของประเทศไทยในเรื่องของการเมืองให้ดีนะครับ การเมืองนั้นก็คือใกล้แล้วนะครับ เดือนหน้าดูหนึ่งสิงหาในวันศุกร์นี้ รอง ของ ประธานสภาคนที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทยพิเชษฐ์เชียงรายงานจะโดนหรือไม่ในการแปลงงบประมาณไปลงพื้นที่เชียงรายของตัวเอง ถ้าโดนมหนึ่งสี่สี่ก็จะโดนทั้งในเรื่องของมหนึ่งสี่สี่ทั้งคณะรัฐบาลและสสที่โหวตในการอนุมัติวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเรื่อง แจกเหรียญดิจิทัลในการกระตุ้นครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองที่ผ่านมาสมัยเศรษฐาจะกระทบต่อของพรรคเพื่อไทยสมัยอุ๊งอิ๊งที่เป็นนายกนี่เช่นเดียวกัน จะหยุดพักการเล่นการเมือง ต่อไปหรือไม่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญที่จะตัดสินแล้วครับในเดือนสิงหานี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนและต่อเนื่องถึงเดือนกันยาทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะดีขึ้นและการ cover short position เกิดขึ้นแน่ๆเนาะทุกคนไหลเงินทุนไหลบ่าเข้ามาใน emerging market ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโอเวจีนฮ่องกง อินเดียเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ที่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเรื่องของ tariff มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ และทุกอย่างจะมีผลกระทบ โครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ เรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ ไม่มีที่ทำทำลายสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่หยุดยั้งลง และอเมริกาสร้างขึ้นมาที่บอกมี ยู เอ็น มี ดับเบิลยู ที โอ มี ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็มี World Bank มันจากนี้เป็นต้นไปจะมี บิต เป็นสกุลเงินของบิตเองที่จะใช้ digital currency แน่นอน กลับมาดูให้ดีนะครับ ประเทศอาเซียน โดยลอเรนซ์วอง นายกสิงคโปร์ที่เดินทางไปพบสีจิ้นผิงหลังจาก เป็นนายกใหม่ๆ และทบ กระทบและปรึกษาร่วมกับจีนว่ารวมในอาเซียนและประเทศจีนรวมทั้งหมดเครือข่ายเราอาเซียน หกร้อยแปดสิบ ล้านคนนะครับ จีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน รวมแล้วไม่ต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านคนนั้นมี power กำลังสั่งซื้อมาก และเป็นหนึ่งในสามของโลกในภาวะเศรษฐกิจเติบโต ฉะนั้นร่วมมือกัน สอง สิ่งนะครับ เรื่อง digital currency แล้วก็ Green Energy อย่างที่ผมบอกแล้วว่าลงทุนให้ดีนะครับ แน่นอนครับเป้าหมายที่short ลงมาเยอะก็คือกลุ่ม banking ที่ผ่านมา แล้วก็กลุ่มของพลังงานทั้ง Green Energy แล้วก็พลังงานสันดาปของกลุ่มปตทสผปิโตรเคมทั้งหมด ก็ต้องจะมีการ cover short position กลับแน่นอนในเร็วๆนี้ และต่อเนื่องไปตลอด หก เดือน สิบสอง เดือนข้างหน้า ชัดเจนแล้วครับ Banking cover short Energy cover short กลุ่มของโรงพยาบาลไฮไลท์เรื่องของ Health Management ทั้งหมดก็คือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็กลุ่มของ Digital Currency Data Center Cloud Center ก็คือ Supply Chain เหล่านี้แหละครับ Delta Hana Qualcomm เค ซี อี เลือกตัดสินใจลงทุนกันให้ดีนะครับ กลุ่มเหล่านี้ sector เหล่านี้ที่ผมกล่าวนี้จะแข็งแกร่งและเติบโตตลอด หก เดือนถึง สิบสอง เดือนจากนี้เป็นต้นไป และตลาดหุ้นไทยจะ rebound กลับอย่างรวดเร็วทะลุไปถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดในไตรมาส สาม และทดสอบในกลุ่มของ share buyback กลับอย่างรุนแรง และ cover short position แล้วก็มี funding ใหม่ๆติดตั้งขึ้นมา share buyback และซื้อเก็บหุ้นเข้าพอร์ตเป็น fund อนาคตตัดสินใจทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะ Green Energy Wealth Management แล้วก็กลุ่ม Banking แล้วก็กลุ่ม Highlight Chip Supply Chain เหล่านี้ที่จะต้องสงคราม เอ ไอ ยิ่งใหญ่ยิ่งมาก อย่าง Apple กับ Microsoft ก็แย่งกันกับ Meta ก็เหมือนกันแย่งตัวนัก research ทั้งหลายเรื่องของ เอ ไอ ธุรกิจ เอ ไอ ทั้งนั้น ฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ เก็บหุ้นเหล่านี้อย่างที่ผมบอกจะเติบโตแกร่ง แล้วขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ภายในสิ้นปีนี้ได้อย่างรวดเร็ว เลือกการตัดสินใจลงทุนครับ สวัสดีครับ